ตอนนี้นะครับเขาอยู่ภายในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง นั่นเองครับ โดยภายในบูธ Mercedes-Benz ครั้งนี้นะครับมีรูปแบบการนำเสนอใหม่นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นรถที่เป็นไฮไลท์รวมไปถึงหน้าจอ Augmented Reality นะครับหรือจอ เอ อาร์ ที่คุณเนี่ยสามารถนะครับมาเล่นกับจอได้นะฮะสำหรับใครที่อยากออกจอเนี่ยขึ้นด้านบนแบบผมอย่างนี้เลยนะครับซึ่งโซนไฮไลท์ทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ โซนนะที่คุณสามารถมาเล่นภายในบูธ Mercedes-Benz ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปไล่เลียงนะครับแต่ละจุดเลยว่าจุดไหนมีความน่าสนใจบ้างตามผมมาครับ ด้านหน้าบูธเลยนะครับสำหรับ Mercedes-Benz ครั้งนี้บอกเลยว่าลูกเล่นเยอะนะจอด้านหน้าก็มีนะซึ่ง รุ่นนี้เพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆนะครับตัว New E-Class นั่นเองหลายๆคนอยากชมว่ารุ่นนี้มีความน่าสนใจขนาดไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงด้านหน้านะครับตัวลวดลายล้อภายในเนี่ยมีการอัปเกรดเพิ่มเติมออปชั่นต่างๆน่าสนใจมากๆเลยนะครับซึ่ง รุ่นนี้นะครับถ้าเกิดใครเนี่ยนะเป็นแฟน Mercedes-Benz ผมบอกเลยว่า E-Class รุ่นนี้น่าเล่นมากๆนะครับราคาค่าตัว สามล้านห้าแสนสี่หมื่น บาทนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวชุดโคมไฟหน้าดีไซน์ลักษณะใหม่กระจังหน้าใหม่นะครับลวดลายล้อเนี่ยนะหลังจากเปิดตัวหลายคนชอบมากเพราะว่าเขามีการผสมผสานความเป็นเอกลักษณ์ Mercedes-Benz และก็ความเป็นรถทันสมัยนั่นเองนะและทีนี้คุณผู้ชมนอกจากจะเป็นรุ่นใหม่แล้วภายในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับมีสีใหม่ด้วยนะ Ruby Red สีนี้คุณผู้ชมพอออกแสงนะครับออกตัวสปอตไลท์เนี่ยผมว่ามีความสวยงามมีความหรูหรานะครับมี glitter มีอะไรต่างๆที่แบบว่าโดดเด่นมากๆและคันนี้ก็อยู่ด้านหน้าบูธเช่นเดียวกันนะครับมาดูกันได้ที่บูธ Mercedes-Benz ครับผม ถัดมาด้านข้างนะผู้ชมทางด้านข้างบูธเนี่ยจะเป็นในส่วนของกลุ่มรถ Plug-in Hybrid นั่นเองนะครับแล้วก็รุ่นนี้ตัวใหม่เช่นเดียวกันนะครับ อี สามร้อย อี นะครับเป็นรุ่นใหม่โฉมใหม่นะครับที่มาพร้อมขุมพลัง Plug-in Hybrid นะรุ่นนี้คุณผู้ชมราคาค่าตัว สามล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคุณจะได้รถ Plug-in Hybrid ที่ได้เรื่องของสมรรถนะนะครับความประหยัดแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆที่จัดเต็มเลยและที่สำคัญตรงนี้นะครับมี เอ อาร์ เหมือนกันคุณสามารถมาเล่นกันได้สำหรับแฟนๆของ E นะครับที่คุณอยากออกจอนะไปออกสื่อต่างๆเนี่ยมาถ่ายตรงนี้ได้เช่นเดียวกันและด้านข้างตรงนี้คุณผู้ชมรุ่นใหม่เลยที่เพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆนะครับ จี แอล อี สามห้าศูนย์ ดี อี นะครับเป็นขุมพลังดีเซล Plug-in Hybrid นะฮะที่มากับตัวถัง จี แอล อี ใหญ่โตอลังการแบบนี้สามารถลุยก็ได้นะครับขับแบบประหยัดก็ได้ซึ่งคันนี้น่าสนใจมากๆหลายคนอยากชมคันจริงมาดูกันได้นะครับราคาค่าตัว สี่ล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแล้วก็ทาง Mercedes-Benz บอกเลยว่าผ่อนนะครับ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาท หกสิบ เดือนเท่านั้นคุณได้ จี แอล อี สามห้าศูนย์ ดี อี คันนี้แน่นอนครับผม นี่คุณผู้ชมนะในส่วนของด้านหลังบูธ Mercedes-Benz ภายในงาน Motor Show นะครับก็มีลูกเล่นที่หลายคนเนี่ยสามารถมาเล่นได้เพราะเขามีในส่วนของตัว Face Detection นะฮะไม่ว่าคุณจะทำหน้าตาแบบไหนนะเขาจะจับหน้าตาคุณได้หน้ายิ้มหน้าบึ้งนะครับหรือว่าจะเป็นหน้าแบบมาลองเล่นกันดู แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนอีโมติคอนต่างๆ ใครอยากถ่ายรูปมาได้เลยนะครับมี สอง จอนะครับซึ่งด้านหลังคุณผู้ชมความน่าสนใจของรถยนต์ตระกูล Mercedes-Benz นะครับก็คือรถในกลุ่ม Compact Car นั่นเองมีอะไรบ้างไปดูกัน สำหรับกลุ่ม Compact Car ด้านหลังนะครับคุณผู้ชมก็เป็นซีรีส์ที่หลายคนเนี่ยชื่นชอบกัน แล้วก็เป็นรุ่นที่สามารถจับต้องได้ง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้เลยนะคนสนใจเยอะมาก Mercedes-Benz จี แอล บี นั่นเองนะครับก็เป็นรถไซส์กระทัดรัดแต่ภายในเนี่ยนั่งสะดวกสบายเลย สาม แถวนะครับคุณสามารถนั่งได้ทุกที่นั่งนะซึ่งคันเนี่ยราคาค่าตัว สองล้านแปดแสนหกหมื่น บาทนะผ่อนเริ่มต้นเนี่ย สองหมื่นแปดพันหกร้อย บาท หกสิบ เดือนเท่านั้นนะครับคุณได้ขับรถ Mercedes-Benz แล้วก็สามารถไปไหนด้วยกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดจะเป็นกลุ่มที่เล็กลงมาหน่อยนะครับในส่วนของตัว จี แอล เอ รุ่นใหม่นะครับตัวซีรีส์ใหม่เนี่ยผมบอกเลยว่ามีความหรูหรา มีความกว้างขวางมากกว่าเดิมพอตัวเลยนะครับกับ จี แอล เอ สองร้อย เอ เอ็ม จี Dynamic รุ่นนี้มีการตกแต่งสไตล์ เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับเพิ่มเติมความสปอร์ตไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าตัวลิ้นด้านหน้าตัวล้อนะครับกับราคาค่าตัว สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะผ่อน สองหมื่นสี่พัน หกสิบ เดือนเท่านั้นเองนะหรือถ้าเกิดคุณสนใจรถที่เป็นกลุ่มซีดานนะครับรถไซส์เล็กลงมาหน่อย เอ สองร้อย นะครับซึ่งรุ่นนี้ถ้าเกิดเป็นตัวเริ่มต้นราคาต่ำกว่า สอง ล้านนะแต่รุ่นนี้เป็นตัว เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับ สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ผ่อน สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท หกสิบ เดือนเท่านั้นเอง คุณได้รถ Mercedes-Benz ที่เป็นแบบไซส์แบบกระทัดรัดแบบนี้นะทีนี้เราไปดูด้านข้างกันต่อ เพราะว่ามีกลุ่มที่เป็น เอ เอ็ม จี เป็นรุ่น High Performance ด้วยนะครับมีรุ่นอะไรบ้างไปดูกัน ครั้งนี้มีมาโชว์ด้วย Mercedes AMG จี แอล เอ สามสิบห้า โฟร์ แมติก นะครับ ก็เป็นรถที่เพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆนะ คันเนี่ย performance จัดจ้านมากๆ สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะ ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าคุณสามารถมาเล่นกับรถคันนี้ได้ นี่ผมถอยไป มาถ่ายรูปลงโซเชียลอะไรได้ทั้งหมดเลย และอีกหนึ่งจุดเด่นของบูธ Mercedes-Benz นะครับ ครั้งนี้นะ คุณจะเห็นว่าน้องๆ ถือ iPad นะครับ อยู่หน้าบูธก็คือ Digital Guide นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครเนี่ยสนใจรถยนต์รุ่นไหนภายในงาน หรือว่ารุ่นที่ไม่ได้มีมาโชว์นะครับ เป็นสีภายในอื่น สีตัวถังอื่น สามารถมาสอบถามกับน้องๆได้เลยนะ รวมไปถึงจะมี ลูกเล่นภายในบูธทั้งหมดนะคุณสามารถมากดเล่นได้จาก iPad ตรงนี้ และที่สำคัญคือความพิเศษของ Digital Guide นะครับคือคุณสามารถลงข้อมูลนะครับกับน้องๆได้ แล้วก็ทางน้องๆเนี่ยจะส่งนะฮะชื่อของคุณเนี่ยไปที่โชว์รูมที่คุณต้องการนะไป test drive นะครับไปขอข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมได้อีกด้วยนะก็นี่ก็เป็นอีกความน่าสนใจหนึ่งนะครับที่เพิ่มเติมมาในส่วนของงานปีนี้ครับและทั้งหมดนี้นะครับคือบูธ Mercedes-Benz นะครับภายในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง นะครับมีความน่าสนใจมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไฮไลท์รถนะฮะหรือว่าจะเป็นลูกเล่นต่างๆที่คุณสามารถมาเล่นกับรถได้นะครับออกจอลงโซเชียลเล่นได้ทั้งหมดนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจมาชมกันได้ภายในงานครั้งนี้เลยครับผม